อ่ะ กิน กิน ทานเลย แซ่บอยู่ เอา ยำมา ยำ เออ เห็นบ่ ส้มอยู่ ตำมะม่วงมีส้มอยู่
มันมีส้มเหรอ
น้ำลายไหล กิน เผ็ดเนาะ
มันมีเผ็ด
มีเผ็ดดิ ว่าคือเผ็ดอะ ตำมะม่วงอยู่แล้ว มะม่วงหัว มะม่วงพุ่นน่ะ
ตำมะม่วงแซ่บๆ เด้อพี่น้อง
มะม่วงพุ่นแล้วอะ
มะม่วงหูช้าง
มะม่วงหูช้าง เอามาตำเลย เอามาตำเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอามาตามจังหวัดอำนาจเจริญ มะม่วงอำนาจเจริญแซ่บ เอามีกิน กินมะม่วงก่อน
บ่ บ่มี
เตรียมตัว
พริกได้อีหลี พริก
ไม่คือว่ามีเผ็ดอ่ะ เผ็ดแฮว
กล้วยสา กล้วยสาขอ กลืนพริกละ
ยำก่อน
ยำมา
ทีนี้
พริกอีหลีดิ
อ้าว พริกอีหลีเนาะ
ให้กินละ มีเผ็ด
อ่ะ กิน กิน กิน
คำใหญ่มีลมปะ พริกคำใหญ่มีลมปะดอก
กลาง กลางหมดแล้ว
ปลาแดกสูตรบ่นี่
ปลาแดกเนี่ย ได้ไหม สุดยอด ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์นะคุณ <coughs> นี่สูตรตัวนี้ ระวังปลาแดะด้วยเนี่ย กลาง เอามาแม่
มาแม่ แซ่บๆ เด้
แซ่บๆ เด้น่ะ
ฮะ
พี่น้อง แซ่บไปไหน
กินข้าวอยู่
แซ่บไปไหน
คุณตลาดเนี่ย
พริกหอม
เจอใน
คืออะไร ขานเสื้อ ขานซอย ขานซอย เฮ็ดแฮว เราบังกลางเลย คือขานะ ก็น่าโกยก็มาแล้วนี่ เพิ่นเอาย่อปลาเป็น 10 โลพุ้นละ ปลาสวาย ปลาสวาย 10 โล มันใหญ่โพดเลย แล้วเราอยู่หนองเราซื้อเบ็ดเอา เราซื้อเอาเนี่ย มันน่ะมีหมด มันหลายโพด ตั้งอันนี้สุด
ไปเบิ่งปูก่อน
แล้วกู หนองนะ เอาอย่าหายเนาะ แซ่บแล้ว เอาขึ้นมาได้ เนี่ย บอกว่า ห้ามเสื้อสิเลย